เริ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเรานะคะ Missladyboys แฟนเพจนะคะ วันนี้นะคะ แม่มากกี้แล้วก็ลูกครีมนะคะ เรามาทำอะไรกันคะลูกครีมค่ะ
มาล้างรูค่ะคุณแม่
<laughs> เราจะมาล้างรูกันที่นี่นะคะ โรงพยาบาลยันฮีนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะได้รับบทการ DETOX ลำไส้นะคะ นั่นคือการส่วนล้างลำไส้ส่วนปลาย ส่วนปลายคือส่วนด้านในสุดนะคะ ส่วนนอกคือส่วนที่เราถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างลำไส้
แม่ถอดหน้ากากเถอะค่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเองละโอเค
เอาเหรอคะ เอาเหรอเอามาได้ค่ะ
โอเค
เพราะว่า
ยังไง
เวลาเราล้างลำไส้หรือเวลาเราส่วนล้างปกติเนี่ยสำหรับกระเทยนะคุณผู้ชมจะขอบอกว่ามันส่วนล้างไปมันก็ได้แค่ไหนคะมันได้แค่ส่วนแค่นี้เองขึ้นมาแค่นี้เพราะว่าลำไส้ของเรามันจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ เป็นยูความนะเป็นยูความอ่ะแม่เปิดขอดูซิ
เป็นอยู่ความนะอยู่ความเดี๋ยวเราเปิดแผ่นพับอุ้ยมันนอกมากแผ่นพับนี่แบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เป็นอยู่ความอยู่นะ
เป็นยูความอยู่ความ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราล้างลำไส้ไปนะคะเวลาเราฉีดส่วนล้างเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้แค่ช่วงนี้นะคุณผู้ชมมันก็จะได้แค่ช่วงนี้นะแต่ช่วงเนี้ยที่มันพาดผ่านมาเนี่ยมันไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ DETOX ลำไส้มันก็ได้ประโยชน์จากการที่ว่ามันส่วนล้างลำไส้ใหญ่ ทั้งกระบวนการของลำไส้ใหญ่เลยทีเดียวเชียว
สุดปัง
สุดปลายสุดปลาย แต่ที่คาริมาวันนี้มาทำนะคะ ลูกสาวมาทำเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าอสุจิของผู้ชายไปตกค้างอยู่ตรงส่วนนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ส่วนนี้นะคะนางก็เลยต้องมาล้างนะเพราะ
อสุจิของผัวคนแรกนะแม่
ต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เราก็ต้องล้างรูนะคะให้มันออกไปให้หมดเพราะว่าปกติเราทำแท้งอ่ะมันจะเข้าไปได้นิดเดียวใช่ไหมแม่
เออใช่มันจะเข้าไปได้แค่นี้นะทำแท้งก็แค่นี้แล้วเวลาผู้ชายอ่ะ
อืม
มี
เยเย่มารุโกะเออ
เพศเยมารุโกะกับเราเนี่ยมันก็จะแบบว่าเข้ามาแค่นี้นะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นนะการล้างลำไส้ใหญ่ครบกระบวนการเนี่ยต้องใช้น้ำถึง 25 ลิตรในการถ่าย
ค่ะ
อ่ะแล้วมาดู การนั่งยองๆดูสิเตียงอ่ะเตียงอ่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมมันเลิศมากจริงๆนะคะอ่ะพี่พยาบาลมาแล้วค่ะพี่พยาบาลเมื่อกี้มาเคาะแล้วนะ
อุ้ยแล้วมาเตียงเติงเขาดีมากเลยแม่ อันนี้คือเตียงนะคะเตียง
เตียงค่ะพร้อมขึ้นขาอย่าง นี่เขาให้ความรู้เราด้วยนะครีม
ใช่นี่คือเตียง
เนี่ยเขาบอกว่า คำแนะนำในระหว่างการล้างลำไส้นะการล้างลำไส้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดโดยใช้น้ำสะอาดไม่มีแรงดันของน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการปล่อยน้ำเบาๆไม่เป็นการแบบฉีดเหมือน
เบาๆเบาๆอุ่น
แบบว่าฉีดแบบว่าเอาใส่สำรับฉีดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะไปจุกจุกเคยใช่ไหมเออมันต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นมันได้ไม่ได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆปล่อยนะคะ
ๆได้ได้แม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาบอกว่าขั้นตอนที่2นะเมื่อแพทย์หรือพยาบาลเปิดน้ำท่านจะรู้สึกถึงน้ำอุ่นไหลเข้าช่องท้องอย่างช้าๆฮะ <laughs> เออเลิศว่ะเวลาที่ท่านรู้สึกปวดถ่ายท่านสามารถถ่ายได้ทันทีตามความต้องการโดยไม่ต้องอั้นไว้แบบนี้ เออมีชักโครกส่วนตัว
เดี๋ยวรอพยาบาลมาเมาดีกว่าแม่
โอ้ยเดี๋ยวเรารอพยาบาลมาดีกว่าอันนี้เบื้องต้นนะคะอ่ะ
เปิด เปิดตู้เปิด
เดี๋ยวเราไปดู
อ๋อนี่
นี่คืออุปกรณ์ อุ้ย
อันนี้แหละคือน้ำที่จะเข้าไปในรูเรา
<laughs> อันนี้คือผ่านการความสะอาดมากจ่ริงๆ
ใช เป็นน้ำเกลือเป็นน้ำเกลือ
เป็นน้ำเกลือนะ
เป็นน้ำเกลือ
เป็นน้ำเกลือสะอาดสะอ้านห้องสะอาดสะอ้านโอโถสบายนะครับเพราะฉะนั้นนะ ใครที่สนใจนะคะมาได้เลยที่ยันฮีนะคะยันฮีโรงพยาบาลยันฮีขึ้นมาติดต่อด้านล่างเคาน์เตอร์แล้วก็ขึ้นมาชั้น7นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปทำกันเลยดีกว่า
แล้วรูอ่ะ และตรงเนี้ยก็คือใสๆก็คือ เราก็จะเห็นลูก
อีดอก
เราก็จะเห็นลูกที่มันตุยตุริเย่อยู่ในนั้นนะคะ
โอ๊ยฉันดูไม่ได้
แม่อย่าดู
ตอนทำฉันต้องออกแน่เลยอ่ะไม่งั้นของที่บอกว่าฉันกินมาฉันจะอ้วก <laughs> อ่ะแล้วก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
ห้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างดี
ห้องน้ำให้นะคะเป็นห้องส่วนตัวนะดีอ่ะ
ทุกอย่างดีหมดเลยแม่ดี ดี
เออดี
ลด
เออ